เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวนี้เราก็มาอยู่กันในช่วง More Armor นั่นเอง ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใหม่นะครับที่ผมคิดขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสในการพูดคุยเกี่ยวกับชุดเกราะหรือว่าเครื่องประดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในจักรวาลหนังหรือว่าการ์ตูนอนิเมะต่างๆนะครับถ้ามีชุดเกราะหรือว่าเครื่องประดับอะไรเท่ๆ เดี๋ยวผมจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังในช่วง More Armor กันนั่นเอง และชุดเกราะแรกที่เราจะมาประเดิมกันในคลิปนี้นั่นก็คือ ชุดเกราะ Combat Jacket สำหรับ Combat Jacket นี้นะครับก็จะเป็นชุดสูทนะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มกำลังให้กับผู้ใช้ โดยที่ผมเนี่ยจะเห็นมาตั้งแต่ในสมัยเด็กๆเลยในหนัง Edge of Tomorrow นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ดูมาหลายรอบแล้วหลายรอบมากนะได้ข่าวว่าจะมีภาคสองแต่ว่าคุณ Tom Cruise ก็ยังไม่ว่างเสียทีก็เลยได้แต่ดูภาคแรกวนไปนะครับจนเราได้ยลโฉมกับชุดเกราะสุดเท่นี้นะครับ และผมก็ได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าชุดเกราะนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง และก็จะรวบรวมข้อมูลมานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่าน ได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนั่นเอง และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ และอยากสนับสนุนช่องเรา คุณก็สามารถทำได้ที่ระบบ Membership เพื่อรับยศที่ท่านต้องการ และนำไปประดับใน Discord ของช่องเรา และนอกจากนั้นคุณจะได้รับสิทธิ์รับชมคลิปวิดีโอของเราก่อนใคร รวมไปถึงรู้ความเคลื่อนไหวของช่องเราแบบ Exclusive หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถเข้ามากดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ในช่องเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำแล้วหรือทำอยู่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริง และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย
ลุกขึ้นยืน ไอ้แน่น
สำหรับ Combat Jacket นะครับ ตัวชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ทางการรบของ ยู ดี เอฟ หรือว่า United Defense Force ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ต่อสู้กับ mimic หรือว่าเอเลี่ยนที่เข้ามาบุกโลกในหนัง Edge of Tomorrow หรือในชื่อไทยก็จะเป็นเกิดตายวนเวียน ชื่อนี้โคตรพุทธศาสนาเลย แต่อีกชื่อหนึ่งคือเท่มากๆเลยนะครับ ก็คือซูเปอร์นักรบดาบทัพอสูร โอ้โห ชื่อนี้โคตรจะ action สมกับตัวหนัง และเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ หนังเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาในปี สองพันสิบสี่ โดยปัจจุบันหนังเรื่องนี้ก็มีอายุ สิบ ปีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานอย่างมาก โอเคก็กลับมาที่ตัวชุดนะครับ ตัวชุดนี้เนี่ยเป็นชุดเกราะสำหรับการต่อสู้ที่มีรูปแบบเป็น Exoskeleton หรือว่าโครงกระดูกภายนอก ด้วยความสามารถของชุดเกราะนี้ มันก็สามารถรีดสมรรถภาพของผู้ใช้มาได้ให้สูงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดที่สูงมากกว่าเดิม การมีพละกำลังจนสามารถยกของหนักๆที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถยกได้ รวมไปถึงช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการเคลื่อนไหวด้วย และนอกจากการเพิ่มพละกำลังหรือความสามารถให้กับผู้ใช้ ชุดเกราะนี้ยังเป็นตัวช่วยที่คอยป้องกันร่างกายของผู้ใช้ เมื่อตกมาจากที่สูงหรือว่าถูกแรงกระทำในระดับหนึ่ง และนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกของชุดเกราะ นั่นก็จะเป็นหมวกนะครับที่มีรูปร่างเหมือนกับหมวกกันน็อกเลยไม่เต็มใบด้วยนะสำหรับเวอร์ชันที่พระเอกใช้ โดยบริเวณที่เป็นกระจกมันก็จะมีความสามารถในการสแกนหาข้าศึกในสถานการณ์ที่ผู้สวมใส่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และก็แหล่งพลังงานของ Combat Jacket นี้นะครับมันก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ซึ่งจำนวนของแบตเตอรี่ที่สามารถใส่ไปได้ในชุดเกราะเนี่ยเราก็ไม่สามารถทราบได้แน่ชัดนะครับแต่ว่ามันน่าจะมีมากกว่าหนึ่งก้อนแน่นอน โดยในช่วงแรกๆที่วิลเลียมเคสได้ไปออกศึก ตัวเขาก็โดนจ่า rita แวนแทสกี้ชิงแบตเตอรี่ไปหนึ่งก้อนและร่างกายก็ไม่สามารถขยับได้นะเพราะว่ามีแบตเตอรี่แค่ก้อนเดียว แต่พอมาในช่วงท้ายๆของหนัง ในตอนที่วิลเลียมเคสในตอนนั้นก็เป็นร่างทองแล้วนะครับ ตัวเขาก็ได้มีการขอแบตเตอรี่สำหรับ Combat Jacket เพิ่ม และนั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าแบตเตอรี่ของชุดเกราะสามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่งก้อน และถ้าเกิดแบตเตอรี่ของชุดเกราะหมด หรือโดนขโมยไปนะครับ ก็ตามสภาพจากชุดเกราะที่เป็นตัวช่วยหรือว่าตัวเสริมพละกำลัง มันจะกลายเป็นภาระของร่างกายผู้ใส่ทันที และก็ระบบของตัวชุดนะครับ ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติ หรือว่าผู้ใช้งาน ตอนนั้นเนี่ย mimic บุกมาทั่วโลกเลยนะจำเป็นจะต้องมีหน้า interface ที่สามารถรองรับได้หลายภาษา และด้วยฟังก์ชันนี้เลยครับ ก็ทำให้วิลเลียมเคสหรือว่าพระเอกของเราโดนแกล้ง อันนี้ผมเชื่อว่าโดนแกล้งจริงๆนะครับ เพราะว่าในตอนที่พระเอกสวมใส่ชุดเนี่ย ตัวชุดเกราะมันยังไม่ได้ปลดระบบ safety เลยด้วยซ้ำทำให้พระเอกของเราไม่สามารถใช้อาวุธจากชุดเกราะนี้ได้เลย และหนักไปกว่านั้นเลยก็คือการเปลี่ยนภาษาของหน้า interface ให้เป็นภาษาญี่ปุ่น โอ้โห งงแดกเลยทีนี้ และโดยรวมสำหรับชุดเกราะ Combat Jacket นี้ มันก็จะมีอยู่ สาม โมเดลหลักๆ ก็จะมี Tank Grunt และก็ Dog ซึ่งจะเป็นรูปแบบที่ปรากฏมาในหนังทั้งสิ้น แต่ก่อนที่ผู้ใช้จะสามารถสวมชุดเกราะเหล่านี้ได้ ก็จะต้องมีการฝึกฝนอย่างเข้มงวด และถ้าเกิดคุณไม่ได้ฝึกเหมือนกับเคสนะครับ คุณก็จะเคลื่อนที่ไปแบบเงอะเงอะงะงะเดินไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเกิดตายวนเวียนเป็นร้อยรอบเป็นพันรอบ คุณก็จะเคลื่อนไหวได้แบบโคตรเร็วนะครับ สามารถจู่โจมศัตรูได้แบบฉับพลันเลย และด้วยความที่มันเป็น Combat Jacket ไม่ใช่ Combat Armor ความสามารถในการป้องกันของมันเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปทุกรูปแบบ มันจะเน้นไปทางด้านการเสริมสร้างพละกำลังให้กับผู้ใช้ซะมากกว่าการป้องกัน ตัวอย่างก็จะมีในตอนที่เคสซ้อมอยู่และก็หลังของเขาได้ไปกระแทกกับผนัง และทำให้ตัวเขานั้นเป็นอัมพาตถึงแม้ว่าจะใส่ Combat Jacket นี้อยู่ และชุดเกราะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเมื่อสู้ในน้ำ และถ้าล่วงน้ำไปเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ โดยน้ำหนักของมันก็เป็นตัวถ่วงชั้นดีเลยที่ทำให้เราจมลึกบึ่งไปยังใต้น้ำอย่างง่ายดาย และบางทีก็มีของแถม ชุดเกราะเนี่ยก็สามารถเกิดการไฟฟ้าลัดวงจร จนช็อตผู้สวมใส่จนตายเลยก็ได้ และถ้าเกิดผู้สวมใส่โดนไฟคลอกหรือว่าไฟลุกอีกเนี่ยก็สบายเลยครับผม เป็นโลงศพดีๆเลยชุดเกราะนี้ และก็ต่อไปนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ Combat Jacket ทั้ง สาม ประเภทกัน ประเภทแรกเลยนะครับก็จะเป็น Grunt ตัว Grunt เนี่ยนะครับจะเป็นรุ่นมาตรฐานของ Combat Jacket ที่มอบให้กับบรรดาทหารทั่วไป และชุดเกราะนี้ก็จะมีอาวุธดังนี้ อย่างแรกเลยก็จะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นสกาที่แปะอยู่ที่มือขวาแบบดื้อๆเลยนะครับมาแปะโป๊ะจบ และแขนซ้ายก็จะมีปืนลำกล้องขนาดใหญ่จำนวนสามกระบอก และนอกจากอาวุธที่แขนซ้ายและแขนขวา มันยังมีอาวุธที่ซ่อนอยู่ด้านหลังด้วย ฝั่งขวาก็จะเป็นปืนกลขนาดใหญ่ และฝั่งซ้ายก็จะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดจำนวน สิบหก นัด โดยที่ในการควบคุมปืนเสริมพวกนี้ ก็สามารถทำได้บริเวณหน้าจอที่อยู่ตรงมือขวาของชุดเกราะ และก็ถ้าเกิดคุณมีคำถามว่า ปืนสกาที่มือเนี่ยมันจะยิงออกไปยังไง เพราะว่านิ้วมันไม่ได้กดไกปืนได้ ในที่นี้มันก็มีระบบช่วยอยู่นะครับ มันก็จะเป็นตัวโซลินอยด์ที่คอยลั่นไกแทนนิ้วของผู้สวมใส่ เมื่อเราต้องการจะยิงนะครับ เราก็กดสวิตช์บริเวณมือขวา โซลินอยด์มันก็จะเหนี่ยวไกแทนที่นิ้วมือของเรา และก็ในส่วนการป้องกันของชุดเกราะนี้ ถือว่าออกแบบมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สิ่งที่ดีที่สุดในการป้องกันเนี่ย เห็นทีว่าจะเป็นหมวกกันน็อกนะครับ ซึ่งวิลเลียมเคสที่สวมใส่ชุดเกราะนี้เพื่อทำการต่อสู้มานับครั้งไม่ถ้วน ในภายหลังเขาก็ไม่ได้ใส่หมวกนี้แล้วนะครับ โดยให้เหตุผลว่ามันทำให้เสียสมาธิ ซึ่งคนที่แนะนำก็น่าจะเป็น rita แวนเทสกี้นี่แหละครับ ที่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ใส่หมวกมาตั้งแต่แรก และก็ต่อไปนะครับ Combat Jacket รูปแบบที่สอง ซึ่งมันก็จะมีชื่อว่า Dog โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมวกกันน็อกของชุดนี้ ที่จะมีการเพ้นท์ลายรูปกะโหลกสุนัขไว้ตรงบริเวณหมวกกันน็อก ในสภาพโดยรวมของ Combat Jacket รูปแบบ Dog มันก็จะมีความคล้ายคลึงกับรูปแบบ Grunt อย่างมาก เพียงแต่ว่าน้ำหนักโดยรวมของชุดเกราะเนี่ย มันจะเบากว่าแบบ Grunt อย่างมาก แต่ว่าก็จะมีการทดเพิ่มด้วยอาวุธที่มีน้ำหนักมากกว่า และด้วยความพิเศษนี้ มันก็จะทำให้มีแค่นายทหารชั้นยอดเท่านั้น ที่จะได้สวมใส่มัน และในส่วนของอาวุธนะครับ ตัวปืนสกาเนี่ยก็จะถูกนำออกไป แทนที่ด้วยปืน railgun ที่แขน และก็มีอาวุธประชิดอย่างดาบขนาดใหญ่ด้วย และไฮไลท์เลยก็จะเป็นอาวุธเสริมด้านหลังที่มีชื่อว่า Angel Wing Railgun ซึ่งจะเป็นปืน railgun สองกระบอกที่สยายออกมาคล้ายกับปีกนางฟ้า สำหรับผู้ที่สวมใส่ชุดเกราะนี้ที่เราได้เห็นนะครับ ก็จะมีจ่าสิบเอก rita แวนเทสกี้และก็บรรดาเพื่อนร่วมทีมของเธอ โดยที่ rita ก็ได้มีการดัดแปลงชุดเกราะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพ้นสีให้ดูเป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น หรือว่าการที่เธอเลือกที่จะไม่ใส่หมวกกันน็อก และก็มาที่รูปแบบถัดไปนะครับ ก็จะเป็น Tank Combat Jacket ในรูปแบบนี้ก็จะเป็นชุดเกราะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและมีน้ำหนักมากที่สุด โดยที่จุดประสงค์ก็ตามชื่อเลยนะครับ เพื่อที่จะให้การป้องกันที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ด้วยแผ่นโลหะที่อยู่รอบตัวของผู้สวมใส่ และหมวกกันน็อกที่เหมือนกับของผู้เล่นอเมริกันฟุตบอล ที่จะไม่ได้เป็นกระจกใส แต่จะเป็นรูปแบบตะแกรงที่จะให้การป้องกันที่ดีกว่า และด้วยทั้งหมดที่กล่าวมา นั่นก็ทำให้รูปแบบแทงนี้สามารถเคลื่อนตัวได้เชื่องช้า และเสี่ยงต่อการถูกเครื่องบินตกใส่ และก็ในส่วนของอาวุธนะครับ ที่เด็ดจริงๆเลยเนี่ย มันก็จะเป็นปืนใหญ่ที่แบบใหญ่จริงๆเลยนะครับ เหมือนกับของพวกรถถังเลย ที่จะติดบริเวณด้านหลังของชุดเกราะสำหรับผู้สวมใส่ชุดเกราะนี้นะครับ ก็จำได้คนเดียวเลยคือคิมเมล แต่ก็จะมีคนนะที่เป็นพี่โหดแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้ โดยตัวคิมเมลเนี่ยก็มีการดัดแปลงชุดเกราะนี้เหมือนกัน ก็คือสวมใส่มันโดยไม่ใส่อะไรข้างในเลย เว้นแต่กางเกงใน และนี่ก็จะเป็น Combat Jacket ในรูปแบบต่างๆ เท่าที่มีข้อมูลนะครับ และตัวชุดเกราะนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดเกราะที่ผมชื่นชอบมากๆเลย ก็เพราะว่าหนังตัวนี้เลยครับที่ทำให้เราได้เห็นเกราะตัวนี้วนไปวนมานะครับ รวมไปถึงโมเมนต์เท่ๆด้วย แต่ที่ผมชอบอีกอย่างเลยก็คือ ชุดเกราะนี้มันสามารถผึ่งตัวเองได้นะครับ ไม่ใช่สิ จะเรียกว่าอะไรดีมันสามารถจอดได้นะครับผม คือการถอดเนี่ยก็ไม่ต้องวางกับพื้นนะครับ มันก็ยืนตั้งของมันไป และผู้สวมใส่ก็เดินออกมาจากชุดเกราะได้แบบพวก mobile suit หรือว่าพวกกันดั้ม แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแค่ชุดแบบ Exoskeleton แบบเล็กๆเท่านั้นนะครับ และระบบของมันก็ไม่ใช่ระบบปิดด้วย เป็นระบบเปิด ถ้าเกิดจะนำไปรบในสภาวะที่โหดร้ายมากกว่านี้ หรือว่าในนอกโลก มันก็จะต้องมีการอัปเกรดชุดเกราะ Combat Jacket นี้อย่างแน่นอน และนี่แหละครับก็จะเป็นข้อมูลของ Combat Jacket ที่โดยรวมมันก็จะทำหน้าที่ไม่ค่อยเหมือนกับชุดเกราะสักเท่าไหร่ และถ้าเกิดผมให้ข้อมูลผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดทุกคนชอบช่วง More Armor นี้นะครับ หรือว่ามีชุดเกราะต่างๆ ที่แนะนำอยากจะให้ผมทำเนี่ย ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แต่ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างใช้เวลาอย่างแน่นอน เพราะว่ามันกระโดดไปจักรวาลอื่นเลยที่ผมไม่ค่อยรู้นะครับ อย่างเช่น ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ชมคนหนึ่งนะครับที่เสนอให้ผมลองทำชุดเกราะของเกม Halo ดู แต่ว่ามันค่อนข้างจะกระโดดจักรวาลไปนิดหนึ่ง มันต้องทำการบ้านนะครับ ถึงจะอธิบายหรือว่าพูดคุยกันได้แบบลื่นไหลนะ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็ต้องขอสดุดีเหล่า Membership ทุกท่านที่มีการสมัครเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเรา โดยก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันนะครับ Adios